เราถึงถ้าพี่มารอบหน้ามันถึงจะได้นี่ได้
ตามนี่หว่าครับ
โอ้โห
ตาม ม้วนใส่นะเอ้ย ใหญ่เลยนะตัวนี้พวกคอกนี่
คอกพี่มีอีกคอกหนึ่งเด้อ
คอกนี่
นี่ก็คอกหนึ่งหลัง
ว่านึกว่าผมครับ
คอกออกใหม่เลย มันเหมือนจังหวะมือทีแรกพี่นี่อีกคอกหนึ่ง
เราก็ไม่เห็น ไหนคล้อง
น่ะยิ้มยิ้มอยู่นะ
ไม่ทำไม
เป็นหมัดเล็กๆเลย เรือครับเรือผ่าล่องคลอง
แตงโมน้อยเกิน
ตบ ลงไปมันตบใส่ดิ้นเลย
กัดด้วยพี่ไม่ให้ตบ เห็นไหมเม็ดขึ้นเลยอะ
มาเลยคอกนี้ คุณเจอคอกแรกเนี่ยที่ประเทศนี้มีอาการไวสุด
ขยับพี่ขยับ
ปล่อยไหลแล้วเนี่ย ไม่ใหญ่หรอก เห็นปะ
ขยับอีกขยับอีก
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ออกขวาตัวหนึ่งพี่
ดูจัด
โหนี่อันนี้เล็กจริงนะ
โอ้โห
ยังยังอยู่
ตัวใหญ่ เดี๋ยวให้เปายัน เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นอยู่
โดดเลยโดดเลย โทษทีครับ ขยับเยอะ ครับ ถึงนี่ ปู่ตามถึงนี่เลย
ตามมานิดนึง
กัดถึงไหนที่นี่ กัดแล้วมันใจขายเนาะมันไม่
ใช่ใช่ใช่
กดเลยอ่ะ
มันไม่กดลง อ้าปากพุ่งตามหน่อยหนึ่ง
ใช่ ไม่กดลง ตัด โอ้โห ของแท้ ติดไม้นะ
อาการดีนะพยายามใส่ติดไม้อยู่
รออยู่นะ
มันไปขวางไม้อันหนึ่งอะ
รอไม้นี่ออกไปนะ มา มา ปลา ลืมไปใครลืมใครเบรกห้ามใครเบรก ห้ามใครเบรกห้ามใครเบรก ห้ามใครเบรกไปลูก ลง ลง
อยู่แรงดี
แรงแรงเลย
จริงๆก่อนเนี่ยรีบตักเลย อ้าวเช้านี้ที่สดใสครับผม
เรียบร้อย ยามเช้าวันนี้มาแต่เช้า ประมาณไซส์ 4อีกตัวหนึ่งก็จะยากพอสมควรแล้วเพราะลูกมันเล็กนะพอเราได้ตัวเล็กลงมาปั๊บปลาใหญ่ก็ยากอีกแล้วครับท่าน โอ้โหห้ามกันนะ เริ่มเหมือนซีนะโอ้โห น่าจะผู้นะเนี่ยนะ ผู้มาก่อนอยู่แล้ว X เบส ใบทองนะครับ พรีเมียมค่าย Temkham เละเลยนะเละเลยนะครับบิดไปบิดมา โอ้โหแบบตีไม้แรกผม ตีเป็นปลานะตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ พอตีปั๊บมันมีอาการนึกว่าเป็นปลาย้ำไปย้ำมาลูกคอกขึ้นนะพอตีย้ำไปย้ำมามันก็เหมือนจะวนๆปกติย้ำลงไปปั๊บปล่อยเหยื่อเลยปั๊บคราวนี้กัดเหยื่อ นะอาการกัดเหยื่อเสร็จปั๊บก็คราวนี้ตีย้ำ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 คราวนี้มีอาการทันทีเลย นะสังเกตครับว่าถ้าปลามันจะกัดคือลูกมันจะวนนะ วนไปสองรอบสามรอบให้เรากอเหยื่อไวๆพอจังหวะวนปั๊บเรากอช้าสักทีหนึ่งนะสองทีอะไรเงี้ยกัดเลยนะครับ โอเคแต้มแรกแต้มเช้าวันนี้วันที่3นะก็หมายสภาพนี้ยังยากอยู่ปลายังยากอยู่ที่นี่นะครับก็ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆโอเคมาแล้วแต้มแรก แม่นำเนี่ยตัวนำสิ
เออนำหน้าไก่กันแต่มีตัวขยับอยู่ใต้ลูก
นำหน้า ฮะ
ตัวหนึ่งนำตัวหนึ่งขยับใต้ลูกตลอด
นำไก่กันนะเพราะว่าทำไมไม่เอาวะ
แต่ตัวนำตัวน้อยไง ตัวน้อยเดียวเอง
ตัวนี้ใหญ่ อาการนี้จะดีกว่านะ อย่างนี้ม้วนใส่ตลอด
อือ เอ็กเบดคล้ายๆจะเป็นแบบที่เผลอช่วงแรกอะพี่
อย่างมันเล่นได้เล่นจังหวะได้ น่าจะไปก่อนนี้ใต้ก่อน
อือฮึ มาแล้วนายเอกมาแล้ว
ไหน
มาแล้วนายเอกอ่ะ
ไหนอะ
น่ะ
โอ้ โจ้จอมแวบ
<laughs> วีโก้ขาว น่าจะมาคู่หูมั้ง
มากระโจ้อะ
<laughs>
JL บัตเบดเมื่อก่อนนี้ แบรนด์ไทยแทบยังไม่มีอ่ะ
อืม
20 ปีพี่นะ
อืม
แต่ก่อนหาบัตเบดโคตรยากเลยอ่ะอุ้ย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 แล้ว
เอา
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
กัดอีกแล้ว
ครับอีกพี่ครับอีก
เกิดอะไรขึ้น
กันลอยกันลอย
ไม่อยู่แล้วมั้งไปแล้วไม่อยู่
อยู่ไปใหญ่ไปใหญ่ มัน
เอาลูก
เรือกันเรือ
เอา กัดยากกัดเย็น เอาลูกเอาลูกตัวนี้เอาลูก โอ้โห โอ้ยพลิกแล้วพลิกเดือดขึ้นแล้ว โอ้ย
เข้าใกล้แล้วนะ วันนี้เข้าใกล้แล้วนะ
ฮะ
เข้าใกล้แล้ว หาตามตั้ง3 วัน
ใกล้สิบแล้วเนี่ย
โอ้ไกล10แล้วไม่เจอที โอ้ไกล10แล้ว ตามมา3 วันแล้ว โอ้กัดจังหวะ แปะเหยื่อโรยเงี้ยครับดูดปึ้งเลย ดูดปึ้งเลยกัดแค่นี้เอง
ใช้เหยื่อยางโรยเอา
เหยื่อยางโรยพี่แป๊ะมันกินแค่นี้ครับพี่แป๊ะกอแป๊บพี่แป๊ะปล่อยตกไปเรื่อยเลยก็ขึ้นมาปุ๊บเลย หอกเล็กกินแค่นี้จริงครับ หมายหนึ่งแต้มเหยื่อยางกันเนอร์กับสายพีครับเป็นพี3แล้วก็สายช็อค50 ปอนด์นะเดี๋ยวมาดูปลากัน เพราะว่ามันงัดไม่ขึ้นว่ะ8 7 8 โล ใช่ไหม
7 8 7 กว่าต้องมีอ่ะ
7 7 8 7กว่า โอ้โห
เพราะปลาที่เนี่ยมันดูได้ตามไปเลยมันหนัก
ตัวนี้
แน่นตัวมันอ่ะ
หนักว่ะ 7-8 โลนะตัวนี้ กัดกันเนอร์นะครับกัดจังหวะโรยนะ ข้อเล็กๆแบบนี้นะเกือบทุกเขื่อนเป็นอาการนี้หมดเลย นะตีพวก spinnerbait นี่เลิกเลยนะ จะใช้เป็นเหยื่อยางนะ ตัวนี้เป็นตัวเบ็ด8 โอ นะมีจำหน่ายแยกนะครับ นะโอ้โหขนาดลงไปข้างล่างเนี่ยนะคือเราปล่อยอาการมันกัดปั๊บมันวิ่งลงเลยนะครับกัดวิ่งลงเลยงัดนะนึกว่าจะหลุดแล้วแต่ว่า ตัวเบ็ดมันทะลุมาแล้วนะครับก็ได้อยู่ โอเคโอ้โหใหญ่มากตัวนี้โอเคตามหาไซส์10ต่อนะ
หางเยอะขยันเกาะจัง
เอาดู อะไรเนี่ยคือ
กัดแบบเนี้ยเหรอ
ฮะ ต้องการอะไร ต้องการอะไร ฮะ เดี๋ยวการจัดการเนี้ยรู้ไหม ตายมาหลายรายแล้วนะ
ยา เราได้ปลาก่อน มันเหมือนไม่อ้าปากนะ อืม
ตัวใหญ่มาก ไหลไปไหลมาอย่างเงี้ยเชี่ยวไปเชี่ยวมา
อืม
ไม่กัด อันนี้เอากัดขาให้ขาข้างหนึ่ง มึง เดี๋ยว แล้วต้องอาการนี้แหละ ลีลานะ
มันสวยอยู่ไม่น้อยเท่าไหร่พี่
อาการนี้แหละ ไม่มีอาการอื่น
ตามเขากัดมา
สุดยอดครับ
ยอดครับนะ ตามมานะพี่
โอ้มันกัดตีแล้วเนี่ย
ขาหายไม่หาย
ไม่หายไม่หายนี่จะตายอยู่
<laughs>
รับดิ เดี๋ยวง่ายไปเลย ไม่มีอารมณ์ร่วมกับกูเลย โอ้โหจบจบ ไอ้เหี้ย
ยัง
รถ
รู้สึก อะไรสะกิดปาก สีเหลืองสีเหลือง
โอ้ สีอะไรนะ
สีเหลืองผมจับไว้ให้แล้วข้างในนั่นน่ะ
มีด้วยเหรอ มัน ความดุมันไม่มีนะเท่านี้นะ
กัดไม่กัดแบบตาย
กัด
เมื่อกี้ถ้าอยู่ก็อยู่หมิ่นเลยนะ
อยู่หมิ่นดู ตั้งแต่ตกมายังอยู่หมิ่นทุกตัวเลย <laughs> ยังไม่มีใครเข้าเต็มวงนะ มันก็ไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะนะมัน วนไปเวียนมา อุ้ย ติดอันนี้ติด แล้วดูดเหยื่อกันไปด้วย มาสิมาสิ เฮ้ยขาด มินอีกแล้วเนี่ยนะเปามินอีกแล้ว
ตัก
มิน กัดมันทุกตัวเลยเนี่ย
ตัวใหญ่ไม่กัด
เดี๋ยว โอ้โห
ตัวใหญ่ไม่ยอมกัดให้
กัดแบบนี้จริงเหรอ บอกแล้ว กัดแค่นี้จริงอ่ะ มันไม่ดุนะก็อาการ ถอยไปยกกัดแค่นี้จริงนะ คอกนี้เลยแต่ผมสังเกตคือคอกเล็กๆแบบเนี้ยตั้งแต่เขื่อน น้ำเอ่อนะน้ำเอ่อก็กัดอาการเนี้ยยกแล้วปล่อยโรยเป็นเหยื่อยางนะแต่ถ้าเป็น spinnerbait นี่เลยนะครับนี่เลยเราต้องใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็กอมาเงี้ย เวลาเรากอไวๆเงี้ยคือเราเรียกอาการมันนะแต่เวลาเราจะเอาตัวจริงคือแบบ ปล่อยโรยนะครับยก โอ้เหนื่อยตามจนเหนื่อย <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูปลากันครับ ตอนนี้เราจะได้เหยื่อกลับคืนนะครับ เหยื่อกลับคืนเลยนะครับ
มันกัดจนมันไม่มีแรงเลย
นะ มันกัดตุ๊ก
มันไม่ได้กัดหรอกมันกวน
มันกวนเหยื่อเฉยนะตัวนี้ครับแต่ผมไม่ได้ใส่ทับปิงนะตัวนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยคือประกอบไวนะประกอบไวใช้งานเลยนะเนี่ย ได้เหยื่อคืนนะครับตัวเบ็ด8 โอนะเหยื่อยางกันเนอร์นะครับ1ซองมี3ตัวราคา100 บาทก็เนี่ยหมายประเภทนี้คือเหยื่อ2ขามันอาการมันจะมันดีมากนะครับ เราเล้าดีมากอ่ะโอเคมาดูปลา ไม่ใหญ่นะตัวนี้ปลาใหญ่ไม่กัดนะครับนะตัวนี้ประมาณ3 โลใช้วิธียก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 ปล่อยโรยยกยกปล่อยโรยเหยื่อก็จะลอดลงปลาขึ้นมาโฉบปักเลยแบบนี้อาการแบบนี้เลยครับก็สายช็อค50 ปอนด์กิฟเบอร์3แล้วก็สาย P Super P นะเป็น P3 ยาวๆเลยทริปนี้นี่ตั้งแต่ทริปเขื่อนศรีนครินทร์ครับ ยาวๆเลยแล้วก็ไปเขื่อนภูมิพลอีกนะครับใช้กันยาวๆ โอเคประมาณ3 โลนะครับเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปปล่อยนะครับ